คิดฟุ้งซ่าน คิดมาก คิดเยอะ คิดอะไรมากมายทั้งวี่ทั้งวัน เคยคิดไหมคะว่าความคิดของเราเนี่ย กำหนดไม่ได้ค่ะ โค้ชเต็มใจเองก็เป็นเหมือนกันค่ะ แต่ก่อนเคยคิดว่า ความคิดของเราอ่ะ มันจะกำหนดไม่ค่อยได้หรอกค่ะ เพราะว่าอะไร บางทีมันก็เผลอคิดลบ คิดน้อยใจ คิดกังวล คิดกลัวอนาคต คิดถึงอดีต โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ และปัญหานี้นะคะ เมื่อได้เข้ามาเรียนรู้กับท่านอาจารย์กบ ได้เข้ามาเรียนในเรื่องของ สี่เสาหลัก ซึ่งทำให้โค้ชเต็มใจอ่ะได้รู้เลยค่ะว่า ความคิดของเรากำหนดได้ และที่เราคิดลบ คิดมาก คิดน้อยใจ ที่มันเป็นผลลัพธ์ในชีวิตก็คือ เรื่องเสียหายในชีวิตใช่ไหมคะ พอเราคิดน้อยใจเป็นไงเศร้า เสียใจร้องไห้ เออ คิดมากเป็นยังไงคะ ฟุ้งซ่าน โอ้โห กลัวไปหมด กลัวนั่นกลัวนี่กังวีกังวลค่ะ เนี่ยแหละค่ะ คือเรื่องที่เราคิดว่า โอ้โห ความคิด กำหนดไม่ได้ เราเราปล่อยให้คิดเป็นแบบนั้น เดี๋ยวก็คิดเรื่องนั้น เดี๋ยวก็เศร้าเรื่องนี้ เนี่ยแหละค่ะ ชีวิตก็เลย มีแต่ปัญหาค่ะ พอได้เข้ามาเรียนรู้กับท่านอาจารย์กบเราได้รู้ว่า เฮ้ย ถ้าวันนี้ค่ะ เราอยากได้ผลลัพธ์ดีๆในชีวิต อยากมีเงินมีทอง อยากมีการงานที่ดี อยากมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น อยากมีสุขภาพที่ดี เรากำหนดได้ค่ะ กำหนดที่ความคิดของเราเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าเรามาคุยกันนะคะว่าเราจะกำหนดได้ยังไงค่ะ